คิดว่าวันนี้จะหน้าสวยไหม
สวยแน่นอนค่ะเพราะสวยทุกวัน
เดี๋ยวจะคอยดูหน้าสวยคิดว่าตัวเองจะหน้าสวยไหม
แน่นอนค่ะ
หน้าสวยนะ เดี๋ยวจะคอยดูตอนหลังนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออนายกองนี่จัดเต็มเนาะ <laughs>
พี่ทหารเสร็จแล้ว
ไม่น่ารอดใช่ไหม <laughs>
เอาขาวผสมแดงผสมดำผสมไปหมดเลยเด้อ
เอออยากอยากอยากเป็นคนแก่หรือเป็นคนหนุ่ม คนหนุ่มเนาะดังนั้นไม่จะไม่ทาผมเนาะเดี๋ยวจะแก่เนาะแบบหล่อๆเลยนะครับ แต่งหน้านะครับ โอเคไหมครับ <laughs> นี่นี่และแต่งหน้าให้สวยๆเลยนะคะ <laughs> โดยเฉพาะคนนี้เลยนะคะ <laughs> เออ เออ หน้าเหนื่อยหน้านิ่ง ไหนลองทำหน้านิ่งๆดูสิ <laughs> ฮะ เอา อะไรเออเออไป เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกันที่ ปลายอุโมงค์ดิเจ๊ย เอาล่ะ อ่ะมา
กระเป๋าติด
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เอาเอาเลยเอาอีกเลยค่ะ
คุณโกรธอะไรหรือเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
อ่ะตรงคนนี้ด้วยค่ะเอาเติมเลยค่ะเติมเลยค่ะ เติมเลยค่ะเติมเลยค่ะเยอะๆเลยค่ะ เฮ้ ครีมกันแดด
เออคนนี้แหมเนี่ยผม
เออคนนี้ผมสั้นเนี่ยเอาเยอะๆเลยนะครับคุณบีมาเยอะเลย เออ เออเนี่ยคนสวยๆเนี่ยเอาเยอะๆเอาคนเยอะๆคนงามมาเยอะๆเออแก๊งนี้คนงามเยอะ เออ เป็นไงบ้างคะเนี่ย
อันนี้คือหัวหน้าสีนี่โดนอะไรโดนก่อนว่างั้น
เละ
ถ้าถ้าไปลบนี่คือตายก่อน ใช่ไหม
อุตตะ เละเทะ
รอสีแดงสีสุดท้าย ระเบียบพัก อ่า ชี้เอาคนไหน เอาคนนี้ อ่าไปไปอยู่เดี๋ยวจะแนะนำตัวหัว ขาให้รู้จัก อ่าสีชมพูมาชี้เอา สีฟ้าคนไม่มีสิทธิ์เลือก เอาไหน ไหนโอ้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
<laughs>
สีชมพูน่าจะเปียกก่อนเพื่อน อ่ะสีเหลือง อันไอคนนี้น่าไว้ใจกว่าเนี่ย เอาคนไหนไอ้เนี่ย เอาคนนี้นะ
เฮ้ย
เรียบร้อยเจอคนกินเวย์โปรตีนคนก็คิดเอาคุณจะขนาดไหน อ่ะ สองคนคุยกันจะเอาคนไหน แต่ละสองคนนี้บอกไว้ก่อนเลยมีให้เลือกอยู่สองแบบ วิปริตกับพิสดาร ให้เลือกเอาชอบแบบไหนวิปริตหรือว่าพิสดารอ่ะให้สีเขียวเลือกก่อนนะ เอาวิปริตหรือว่าพิสดาร เอาวิปริตนะ เอาวิปริตอ่ะเชิญอ่าสีฟ้าได้พิสดาร อ่าสีฟ้าสีฟ้าเอามาไหม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกูตกใจเอ้ยยังไงเนี่ยน้ำเป็นไหมคะ โอเคค่ะ เขาฟังเขาฟังว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย โอเค ทดสอบก่อน ทดสอบ ทดสอบ